ค่ะสวัสดีค่ะหมอกวางนะคะทันตแพทย์หญิงทวินันท์พานพิษค่ะเป็นหมอเฉพาะทางด้านรักษารากฟันค่ะ สำหรับสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าคนไข้จะต้องมีแนวโน้มที่จะต้องมาทำการรักษารากฟันหมอขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคนไข้ที่มีอาการนำมาโดยมากอาการที่จะนำมาเนี่ยมักจะเป็นในเรื่องของการเสียวฟันมากหรือว่าเสียวเป็นนาทีเลยไม่หายมีอาการกัดเจ็บหรือว่ามีเศษอาหารเข้าไปติดแล้วมีอาการปวดไปจนถึงอาจจะมีอาการปวดขึ้นมาเองหรือว่าปวดมากตอนกลางคืนในบางรายเนี่ยก็อาจจะรุนแรงจนถึงขนาดมีใบหน้าบวมอย่างเช่นบวมบริเวณแก้มบวมบริเวณใต้ตาหรือบริเวณคางได้เลยนะคะซึ่งในรายนี้ก็อาจจะต้องรีบทำการรักษาโดยด่วนกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของคนไข้ที่ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่มาเจอโดยการตรวจฟันโดยทันตแพทย์อาจจะตรวจพบว่ามีฟันผุหรือว่าฟันแตกทะลุโพรงประสาทฟันแล้วก็อาจจะพบว่ามีเหงือกบวมหรือมีหนองที่เหงือกนะคะหรือเอ็กซเรย์ออกมาแล้วพบว่ามีเงาดำๆปลายรากฟันซึ่งแสดงถึงหนองที่บริเวณปลายรากจะแนะนำให้คนไข้ทำการรักษารากฟันโดยทันตแพทย์เลยแนะนำหรือเน้นย้ำอยู่เสมอว่าให้คนไข้เนี่ยมาทำการตรวจฟันทุกหกเดือนเพื่อที่จะได้ตรวจเจอปัญหาได้เร็วหากตรวจเจอเร็วเราก็จะทำการรักษารากฟันได้เร็วแล้วก็ไม่ลุกลามจนทำให้ฟันเก็บไม่ได้ค่ะ สำหรับคนไข้ที่จัดฟันอยู่สามารถทำการรักษารากฟันได้ค่ะโดยแรงจากการจัดฟันเนี่ยไม่ได้มีผลในการขัดขวางการหายของเนื้อเยื่อรอบปลายรากที่มีการอักเสบอาจจะมีได้บ้างที่ทำให้การหายเนี่ยช้าลงเล็กน้อยดังนั้นในบางกรณีอย่างเช่นในกรณีที่มีรอยโรคปลายรากหรือหนองปลายรากขนาดใหญ่หรือมีการละลายของรากฟันร่วมด้วยเนี่ยทางหมอรักษารากเองก็จะมีการบอกไปทางหมอจัดฟันว่าอาจจะรบกวนว่างดเว้นหรือว่ายกเว้นการดึงฟันซี่ที่จะทำการรักษารากออกไปก่อนนะคะชะลอไปจนกว่าจะทำการรักษารากฟันซี่นั้นๆเสร็จโดยมากเนี่ยก็อาจจะให้ระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์จนถึงหนึ่งเดือนหลังจากรักษารากค่ะเราก็ค่อยทำการดึงฟันซี่นั้นๆโดยระยะเวลาก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับฟันซี่นั้นๆด้วยค่ะ โดยปกตินะคะในการวางแผนการรักษาใดๆก็ตามเนี่ยทันตแพทย์กับคนไข้เนี่ยจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจร่วมกันอยู่แล้วโดยทันตแพทย์เนี่ยก็จะทำการแนะนำนะคะทางเลือกในการรักษาที่เหมาะสมที่สุดให้กับคนไข้ได้ทราบนะแต่สุดท้ายเนี่ยจะทำการรักษาด้วยวิธีใดเนี่ยคนไข้ก็จะมีการตัดสินใจร่วมกันอยู่แล้วหมอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นสมมุติถ้าหมอตรวจเจอแล้วพบว่ามี การติดเชื้อเข้าไปในโพรงประสาทฟัน จำเป็นจะต้องทำการรักษารากฟันโดยฟันซี่นั้นๆเนี่ยสามารถเก็บได้ หมอก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยทำการรักษารากฟันเป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุด แต่คนไข้ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทำการถอนฟัน ถ้าหากไม่พร้อมในเรื่องของปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นค่าใช้จ่ายหรือระยะเวลา แต่หน้าที่ของทันตแพทย์ก็จะต้องทำการดูความจำเป็นของฟันซี่นั้นๆ ถ้าหากฟันซี่นั้นๆดูแล้วมีความจำเป็นต่อการใช้งานอย่างเช่นเป็นฟันที่เป็นหลักในการบดเคี้ยวในช่องปาก หรือเป็นฟันหน้าที่มีผลต่อความสวยงาม หรืออาจจะเป็นฟันที่มีความสำคัญต่อกระบวนการการจัดฟัน ถ้าหากถอนไปอาจจะทำให้จัดฟันได้ยากขึ้น ทันตแพทย์ก็มักจะต้องแนะนำให้คนไข้เนี่ยพยายามเก็บฟันเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็แจ้งว่าจะมีข้อเสียอย่างไรถ้าหากถอนฟันออกไปค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าฟันส่วนใหญ่ที่จะต้องได้รับการรักษารากเนี่ยมักจะมาด้วยลักษณะของการที่มีผุใหญ่หรือว่าแตกใหญ่ ดังนั้นความแข็งแรงของฟันก็จะลดลงอยู่แล้ว จึงมักจะแนะนำว่าให้ทำครอบฟันหลังจากรักษารากฟันค่ะ แต่นอกเหนือจากเนื้อฟันที่เหลืออยู่แล้วเนี่ยก็จะต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นตำแหน่งของซี่ฟัน หรือว่าการใช้งานของฟันซี่นั้นๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นฟันกราม ซึ่งทำหน้าที่เป็นหลักในการรับแรงบดเคี้ยวในช่องปากหมอก็จะแนะนำให้ทำการใส่ครอบฟันหลังจากรักษารากฟันด้วยเสมอ แต่ถ้าหากเป็นฟันหน้าซึ่งอาจจะเสียเนื้อฟันไม่มาก แล้วก็ไม่ได้รับแรงในการบดเคี้ยวเป็นหลักเนี่ย ก็อาจจะพิจารณาอุดฟันหลังจากทำการรักษารากฟันได้ค่ะ แต่ทีนี้ก็จะมีคำถามเพิ่มเติมว่าแล้วเดือยฟันล่ะคะคุณหมอคืออะไรน่ากลัวไหมนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเดือยฟันเนี่ยก็คือการใส่แกนเข้าไปในรากฟันบางส่วน เพื่อทำหน้าที่ในการช่วยให้วัสดุอุดเนี่ยมันยึดติดหรือยึดอยู่ได้แน่นขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้น ก็จะมักแนะนำให้ทำในเคสที่มีเนื้อฟันหายไปเยอะ มีความแข็งแรงลดลงเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็มักจะให้ใส่เดือยก่อนทำครอบฟัน หรือทำในเคสที่เป็นฟันหน้าหรือฟันกรามน้อยที่มีการรับแรงจากการเยื้องฟันมากกว่าฟันซี่อื่นๆ แล้วก็อย่างที่หมอได้กล่าวไปว่าเดือยฟันเนี่ยเราใส่เข้าไปในรากฟันนะดังนั้นก็ไม่ได้ทำให้คนไข้มีอาการเจ็บอะไรค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ หมอก็อยากแนะนำว่าถ้าหากคนไข้เริ่มสังเกตว่าตัวเองมีความผิดปกติในช่องปากเกิดขึ้น อย่างเช่นเริ่มมีอาการเสียวฟัน เริ่มมีอาการปวดฟัน หรือว่ากัดเจ็บเกิดขึ้นนะคะ อยากให้รีบมาพบทันตแพทย์เพื่อที่จะรีบทำการตรวจวินิจฉัย ถ้าเราเจอปัญหาเร็ว เราก็จะทำการรักษาได้เร็ว โอกาสการเก็บฟันก็จะมีมากขึ้น แล้วก็ถ้าหากมีข้อมูลใดๆ อยากทราบเพิ่มเติมก็สามารถมาขอคำแนะนำจากหมอได้เลยนะ ก็จะได้ทราบว่าการรักษารากเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ